สัมภาษณ์ก็ ถูกใจมากนะครับ นะครับเราเป็นเราเป็นช่างด้วยนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ความเห็นว่ามันจะหยุดยุติอย่างไร วันนี้ผมผมมีมีสวสสสนะฮะวิบูลย์อยู่ไหนวิบูลย์ วิบูลย์ วิบูลย์อยู่ไหน เฮ้ยวิบูลย์ ไปแล้วอ่ะต้องฝาก
จบอย่างไรไม่ทราบเพราะว่า ถ้าเข้าสภาวันที่สิบแปดพรุ่งนี้ เรายกมือยกตีนก็ยังตีตก เราจะพูดด้วยเหตุด้วยผลเขาก็ไม่ฟังเขาก็ ปิดอภิปรายเพราะฉะนั้นมันมันไม่มีเวทีที่จะบอกเขาว่าเขาทำเป็นอย่างประชาชนจะไม่รู้เรื่องสิ่งสำคัญที่สุดเขาทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นและอีกประการหนึ่งทำโครงการใหญ่โตอย่างนี้ไม่มีรายละเอียดเลย ไม่มีรายละเอียดว่าจะทำอะไรรู้แต่ว่า ไอ้กลุ่มนี้ เจ็ดแสนไอ้กลุ่มนี้ห้าแสนไอ้กลุ่มนั้นโดยไม่มีรายละเอียดให้ทราบแล้วก็รายละเอียดที่ทำขึ้นก็จะไม่เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อกฎหมายสองล้านล้าน คือคือมันไม่ชัดเจนแล้วก็หมกเม็ดตลอดเวลาเพราะฉะนั้น อยากจะพูดอะไรเขาก็ไม่ให้พูดประชาชนก็ไม่รู้เขายกทีเดียวมันก็ผ่านอาจจะตีสามตีสี่ก็ได้นะ
จะถูกจะถูก จะถูกข่มขืนตอนตีสี่ครึ่งหรือเปล่า
รักหลับ
แล้วแต่ เอาว่าไป
ถึง พูดถึงว่า จะพูดอะไรก็ไม่ให้พูดเนี่ยนะคะเออเงินสามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย ไม่มีราคากลางนะคะที่เอาไปประมูลเนี่ยไม่ได้ทำราคากลางเลยพวกวิศวะสถาปัตย์จะรู้ดีว่าการจะประมูลอะไรเนี่ยมันจะต้องมีราคากลางมาก่อนแต่นี่ไม่มีแล้วก็เลือกบริษัทมาได้ซึ่งเป็นบริษัทที่ ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านทักษิณ
ครับครับ
อันนี้ก็ก็ต้องบอกเลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็เป็นความลับหมดแม้กระทั่งเรื่องเขาพระวิหารก็บอกให้อยู่เฉยๆไม่ให้พูดอะไรแล้วก็เป็นความลับเสียดินแดนเท่าไหร่ก็ไม่บอกแต่ว่าใน ตัวหนังสือที่ศาลโลกตัดสินมาเนี่ยเราต้องเสียแน่นอนเสียมากกว่าที่เราเคยล้อมรั้วเอาไว้เมื่อก่อนเนี่ยสมัยจอมพลสฤษดิ์ ศาลโลกตัดสินมาท่านก็ให้คนเอายกธงลง ยกไปทั้งเสาเลยนะคนไทยไม่ยอมเอาธงออกแล้วก็ไปไว้ที่ผาหมออีแดง แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้ ตอนหลังก็ไม่ทราบยังไงเขมรให้เขมรมาพักพิงมาอะไรต่ออะไรแล้วเอาลวดหนามออกก็อย่าบอกเลยว่าพวกเราเองทหารเองข้าราชการเองนั่นแหละไปเกื้อหนุนเขาแล้วตอนนี้ก็ถูกตัดสินเอ่ออาณาเขตบอกมาแล้วแต่ยังไม่รู้แน่นอนเพราะว่าแผนที่มันหนึ่งต่อสองแสนแต่ยังไงเราเสียมากกว่าพื้นที่ที่เรากั้นลวดหนามแน่แต่รัฐบาลก็ไม่ยอมบอกค่ะว่าจะเสียดินแดน
ฝากความหวังไว้นะกับท่านสว ท่านสสนะครับนะครับนะครับ ขอบคุณครับ
เขาพระวิหารนิดหนึ่งนะคะบังเอิญสสในพรรคเนี่ยเขาไปทำเอ่อเอาคำตัดสินแล้วก็มา ทำเป็นแผนที่เราเสียแน่นอน เสียเพิ่มขึ้นจากรั้วลวดหนามแน่นอนแต่จะเสียเพิ่มขึ้นเป็นจุดสามตารางกิโลเมตรหรือสองตารางกิโลเมตรขึ้นอยู่กับเส้นทางเหนือคือเสียแน่นอนเส้นทางเหนือจะขึ้นไปมากหน่อยหรือจะลงมาต่ำหน่อยเพราะฉะนั้นเสียแน่นอน
ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่
ศูนย์จุดสาม ตารางกิโลเมตรหรือสองตารางกิโลเมตรขึ้นอยู่กับเส้นนี้จะเจรจากับเขาได้อย่างไรทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกนี้ศาลกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเราต้องควรต่อสู้
แล้วก็ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรศาลก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใคร
ให้ไปตกลงกันเอง
ภูมะเขือก็ไม่บอกว่าเป็นของใคร เพราะฉะนั้นมันยังกำกวมมากแต่เสียพื้นที่แน่นอนค่ะ
ค่ะศาลบอกว่าให้เป็นเจรให้ไปเจรจาตกลงกันเองค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเจรจายังไงแต่เราน่าจะถืออนุสนธิสัญญาสมัยหนึ่งเก้าหกศูนย์สมัยก่อนที่ไทยเซ็นกับฝรั่งเศสโดยคิดถึงสันปันน้ำ ก็ต้องเอาอันนี้มาต่อสู้นะคะพอดีเราไม่ได้เป็นคนไปต่อสู้
เรา เราภูมิใจนะที่เรามีเพื่อน ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาตินะครับ
ขอบคุณค่ะก็มีเพื่อนๆให้กำลังใจมากมายขอบคุณมากนะคะทุกคน
นะครับนะครับให้กำลังให้กำลังใจเต็มที่ให้กำลังใจเต็ม
ขอกำลังใจทำงานหน้าที่เต็มที่ค่ะ ไม่มีถอย
ช่วยเป่านกหวีดหน่อยใครมีนกหวีด
เอ่อ